สวัสดีครับ เที่ยวยุโรปวันนี้นะครับ เราเพิ่งข้ามฝั่งจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาเมืองอีวัวร์ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็ อันนี้เราก็มาถึง Cité Médiévale นะครับ ก็คือเป็นเมืองในยุคกลางนะครับ มีกำแพงล้อมรอบนะครับ จะเห็นได้จากตรงนี้นะครับ มีบ้านที่สร้างติดกำแพง นะครับ ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ผมได้ที่นั่ง ข้างๆต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นดี แล้วก็วันนี้เกิดหิวนิดหน่อย ก็ระหว่างที่เดินมาสักพักหนึ่งแล้วก็มาพัก ขากัน แล้วก็ทานขนมปังนะครับ อันนี้ขนมปังซื้อมาจากฝั่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นขนมปัง Petits pains aux raisins นะครับ Petits pains ก็คือเป็นขนมปังก้อนเล็กๆ aux raisins ก็คือ เป็น มีลูกเกดอยู่ด้วยนะครับ คือมีองุ่นอยู่ด้วยนะครับ ก็อันนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับ ประมาณ ไม่เกิน 100 บาทนะครับ ได้มา 4 ชิ้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ ผมก็เครื่องดื่มนะครับ เป็นปานาเช่นะครับ เครื่องดื่มโปรดของผม ก็คือปานาเช่ก็คือเป็นเครื่องดื่มเป็นเบียร์นะครับ ผสมกับสไปซ์นะครับ แต่ว่าตัวนี้พิเศษนิดนึงก็คือจะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือ แอลกอฮอล์ฟรีนะครับ Sans l'alcool นะครับ แปลว่า แอลกอฮอล์ฟรีนะครับ ก็ มาทานขนมปังลูกเกดกัน กับเบียร์ปานาเช่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ในบรรยากาศแบบว่ายุคกลางนะครับ หมู่บ้านยุคกลาง ประตูท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีเมฆเลยนะครับ ขอบคุณที่ตามกันมาเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ